ไปเร็วน้องแอมฉุกเฉินเขาจับเวลาสองสองวิเอ้ยสองนาที ไปเร็วไปเร็ว ไปเร็วเร็วด่วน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 อู้ เอามาเร็วมาเร็วมานั่งไลฟ์สไตล์อาจจะยังไม่ใช่กับคุณหมออายุรกรรมเท่าไหร่
ความเยินเนี่ยระดับไหนตอนเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ของพี่บอสจะประมาณเจ็ดแปดอ่าไม่ได้ถึง้มีคนโดนปาดคอมีดปาดคอมาเงี้ยเข้ามาเออเออเออเลือดทะลักทะลักเงี้ยกับอีกคนนึงเข้ามาหายใจหอบเหนื่อยมีหัวใจล้มเหลวอะไรเงี้ยสมองว่าเอ้ยตั้งแต่เที่ยงคืนถึงแปดโมงอ่ะตาแล้วลองอย่างงี้
โอ อืม
อย่างนี้ตลอดมองกล้องไหนนี่ตาอย่างนี้ตลอดเอออ่าอะไรนะนี่เสียงรถทัวร์มากเลยนะเออเสียงรถทัวร์มากเลยนะเออ
ต้องอย่างนี้ อืม และนี่คือคลิปเส้นทางสู่การเป็นหมอฉุกเฉินกับพี่บอส
เฮ้ยหมอบอสอยากเล่า
หมอบอสอยากเล่า
เออ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะทุกคน
บ
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับแขกรับเชิญสุดพิเศษ
ชื่อหมอบอสอยากเล่านายแพทย์วิสรุต สศิโภคา
เออ หลายคนถ้าติดตามช่องแบบนี้จริงๆ อาจจะเคยเห็นพี่บอสอยู่แล้ว
เอาไปดูของเก่าไปดูของเก่า
ใช่
เราจะมาทำรายการอัดหนึ่งวันในศัลยกรรมที่เหมือนหนึ่งปี
ตอนนี้อยู่บอร์ดอะไรคะ
ศัลยกรรมกำลังจะลงวันนี้วันสุดท้าย
อืม
วันสุดท้าย
ที่เขาจะจดจำพี่นะ ในชื่อของว่าเป็นพี่ผู้ชายที่ถือไอติมอะที่ไม่เขาจะพูดว่าที่ถือไอติมเปิดกล้องเอออย่างนั้นเลยใช่
เป็น extern อืม ประมาณสี่ห้าปีก่อนแล้วเนาะ
ใช่ก็คือเราเคยทำงานด้วยกันอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เป็นคลิปหนึ่งวันในศัลยกรรมสามารถไปดูกันได้
ทำหนึ่งวันให้เหมือนหนึ่งปีอันนั้นอะคลิปอะไรแหละ
เออใช่เลย แล้ววันนี้เนี่ยเราก็อยู่กับพี่เขาอีกครั้งหนึ่งอ่าแต่ว่าในฐานะอะไรคะพี่วอสอัปเดตไป
ตอนนี้เป็นหมอแพทย์ประจำบ้านหรือ Resident ชั้นปีที่สองอยู่โรงพยาบาลวชิระ
อ่า อ่าแล้วตอนนี้กำลังศึกษาดูงานเรียนเรื่องอะไรคะ
อืม เรียนเรื่องหมอฉุกเฉินนั่นแหละ
<laughs> เออ
เรียนไปทำงานไป
ใครที่อยากเห็นแบบ reels อะไรเงี้ย entertainment อ่ะก็สามารถไปติดตามพี่บอสได้ก่อนเนาะ
TikTok นี่ตามอันนี้หรือตรงนี้อ่า
อ่าทีเนี้ยวันนี้ก็เลยอยากจะชวนพี่บอสมาพูดคุยนิดนึง เพราะว่ามีน้องๆเขาก็สนใจกันเยอะ ถึงว่าเฮ้ยหมอฉุกเฉินเขาเรียนยังไงชีวิตจริงเป็นยังไงอะไรเงี้ยอยากรู้ว่าของพี่บอสตลอดการเรียนที่ผ่านมา
อืม
คือจุดไหนที่ทำให้เรารู้สึกว่าอยากเป็นหมอฉุกเฉินหรืออะไรประมาณเนี้ยค่ะในการค้นหาตัวเองอะไรเงี้ย
จริงๆแล้วปีหนึ่งพี่ไปใช้ทุนมาตามระบบไปแหละแล้วก็พอปีที่สองก็ไป
อืม
fix ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งเนาะรู้สึกว่าเออจริงๆไลฟ์สไตล์อาจจะยังไม่ใช่กับคุณหมออายุรกรรมเท่าไหร่ก็เลยเออคิดว่าความรู้ med แล้วเราอยากจะเป็นคนที่ดูแลคนไข้และเขารู้สึกโชคดีที่มาเจอเราคิดว่าหมอฉุกเฉินก็น่าจะตอบโจทย์ก็เลยลองสมัครดูแล้วพอมาเรียนจริงๆก็โอเครู้สึกชอบ
การทำงานของเขาอะข้อดีของหมอฉุกเฉินในความคิดแอมก็คือทำงานเป็นกะเหมือนแบบว่าทำเสร็จปุ๊บจบเลิกอะไรอย่างเงี้ยแยกย้ายก็คือประมาณว่าเวรหนึ่งอะจะเป็นแปดชั่วโมงก็จะแบ่งเป็นเช้าบ่ายดึกใช่ไหมคะแล้วก็แล้วแต่ว่าหมอคนนี้จะอยู่เวรไหนบ้างแล้วก็ค่อยมาทำงานเป็นกะจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยเรียนเป็นในเวลาอยากรู้ว่าอยู่เวรพี่ต้องอยู่ด้วยไหมตลอดการเรียน
อืม อืม อยู่ด้วยอยู่ด้วยโดยปกติเขาจะไม่สนใจว่าเป็นจันทร์ถึงศุกร์หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์เท่าไหร่ส่วนใหญ่เขาจะใช้การเฉลี่ยกันว่าเดือนนี้นะคุณต้องอยู่เวรประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด เวรนั่นก็คือ ยี่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสองเนี่ยคูณแปดชั่วโมงเข้าไปหนึ่งเดือนมันมีสามสิบวันใช่ไหมเขาไม่ได้สนใจว่าเออจะต้องมาทุกวันธรรมดาทุกวันวันเสาร์อาทิตย์เป็นการเฉลี่ยกันแต่ละคนก็จะมี condition ของตัวเองว่าเออเราขอหยุดช่วงนี้ได้ไหมถ้าเกิดหยุดช่วงนี้เรามาทำงานช่วงนี้นะหรือบางคนก็จะควงเวรเพราะว่าอยากจะพักผ่อนช่วงปลายเดือนเงี้ยช่วงต้นเดือนอาจจะต้องเบียดหน่อยเป็นแปดเป็นแปดคำว่าแปดเป็นแปดคือทำงานแปดนอนแปดแล้วก็มาทำงานอีกแปดชั่วโมงอย่างเงี้ยเขานับเป็นจำนวนชั่วโมง
คือไม่ได้ดูตามวันเลยขนาดนั้นแต่ดูเป็นจำนวนเวรที่เราจะต้องอยู่ให้ครบ
ใช่ ใช่
เนี่ยจากที่ฟังก็จะเห็นว่าอาจจะเป็นข้อดีถ้าเทียบกับบางสาขาที่แบบว่าเขาต้องมาลาทุกวันอะไรอย่างเงี้ยไหม <laughs> ข้อเสียคืออะไรเลย
อืมประมาณมีทั้งข้อดีข้อเสีย เออข้อข้อดีก็อย่างเนี้ยเราจัดการเวลาได้ใช่ปะข้อเสียคือสมมุติว่ามันจะมีบางเวรที่ไม่ค่อยตรงกับ life cycle คือการอยู่เวรดึกพออยู่เวรดึกเนี่ยเราต้องปรับสมองว่าเอ้ยตั้งแต่เที่ยงคืนถึงแปดโมงอะตาเราลองอย่างนี้
อืม
อย่างนี้ตลอดมองกล้องไหนนี่ตาอย่างนี้ตลอดเออเพราะว่าเราต้องตื่นตลอดเพราะคนไข้ฉุกเฉินมาเรื่อยๆเขาไม่ได้หยุดเหมือนเราเอออะไรอย่างนี้
ต้องอย่างนี้ อืม แล้วพอแปดโมงซึ่งเป็นเวลาลงเวรซึ่งเราจะต้องนอนแต่มันดันเป็นเวลาที่ปกติเราตื่น
อ่ะบางทีต้องไปเรียนต่อเพราะว่าแปดโมงมันคือในเวลาราชการใช่ปะก็ต้องไปเรียนต่อใช่แต่ว่าบางสถาบันเขามีข้อยกเว้นให้เช่นเหนื่อยมากและดึกไปพักก่อนค่อยตื่นมาก็ได้หรือจะไม่เข้าเลยก็ได้นะเป็น
เขามีเรียน
condition ให้เป็นสิทธิพิเศษอืม
อืม อืมขึ้นอยู่กับแต่ละที่
ประมาณนั้น ขึ้นอยู่กับแต่ละที่อันนี้บอกไม่ได้แต่สถาบันของวชิระพยาบาลเนี่ยก็มีการอะลุ่มอล่วยในตรงนี้ด้วย
อ๋อมีให้พักบ้าง
ใช่
อยากรู้ว่าตอนที่พี่อยู่เวรเนี่ยความเยินเนี่ยระดับไหนตอนเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าพริกสิบเม็ดเนี่ยโอ้โห น้ำลายน้ำลายกระเด็นถ้าพริก
<laughs> ให้เขารู้ว่าซ้ำ
อ๋อแซ่บจริงถ้าพริกสิบเม็ดเนี่ยของพี่บอสจะประมาณเจ็ดแปดอ่าไม่ได้ถึงขั้นนั้นมันจะมีตัว
โอ้
top top อยู่
แสดงว่าพี่เชื่อว่าความเย็นของเวรเนี่ยมันขึ้นกับดวงคนไหมดวงคนที่อยู่
อันนี้อาจจะมีผลอาจจะมีผลแต่คิดว่าตัวเองน่าจะทำบุญมาพอสมควรอ่ะก็เลยแบบว่าประมาณเจ็ดแปดเท่านั้น
แสดงว่าเจ็ดแปดคือดีแล้ว
ใช่ใช่เจ็ดแปดคือแล้วยังไม่สิบ
<laughs> ยังไม่สิบ อ๋อมีน้องๆเขาส่งคำถามมาอยู่สมมุติว่าเวรหนึ่งของหมอฉุกเฉินอะแปดชั่วโมงความเยินที่แบบพี่รู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้เยินมากขอยกตัวอย่างได้ไหมคะว่าแบบเราเจอเคสอะไรมาบ้างเยอะแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
ต้องบอกก่อนว่าความเร่งด่วนฉุกเฉินของหมอฉุกเฉินเนี่ยจะแบ่งเป็นห้าระดับเนาะ
คือระดับหนึ่งคือรอไม่ได้เลย เช่นหัวใจหยุดเต้น ระดับ สอง คือมีความเสี่ยงเนาะ เช่น sepsis ก็คือติดเชื้อในกระแสเลือดเนาะ STEMI คือหัวใจขาดเลือด พวก stroke อะไรเงี้ย พวกสมองขาดเลือด แขนขาอ่อนแรงหน้าเบี้ยว แล้วก็อุบัติเหตุ ไอ้พวกเนี้ยจะมีความเสี่ยงจะอยู่ในระดับ สอง ส่วน สาม สี่ ห้า พวกเนี้ยคือการอยู่ที่การใช้ทรัพยากร ถ้าใช้ทรัพยากรมากหน่อยก็จะเป็นระดับ สาม ส่วน สี่ กับห้าเนี่ยก็คือใช้ทรัพยากรน้อยๆ ก็คือรอได้ มาพรุ่งนี้ได้อะไรเงี้ยครับผม
ความเย็นเนี่ยนิยามบอกไม่มีนิยามแน่ชัดหรอกแต่ใช้ความรู้สึกเอาละกันเนาะถ้า อี เอส ไอ หนึ่งกับสองแต้มแดงกับแต้มชมพูเยอะๆแล้วเข้ามาพร้อมกันเนี่ยอันนี้เขาเรียกเย็นแล้วแต่ถ้าเกิดเขียวมารอกันสามสิบเคสก็เรียกว่าเย็นก็ได้แต่อาจจะค่อยๆตรวจ
อืม
ก็คือตามความรุนแรงของโรคที่เข้ามาในห้องฉุกเฉินนั้น
อืม ขอยกตัวอย่างได้ไหมพี่อยากรู้ว่าสมมุติว่าวันเนี้ยพี่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันเยินอะแบบสถานการณ์แบบพี่เจอเคสอะไรสมมุติก็ได้
มีคนโดนปาดคอมีดปาดคอมาเงี้ยเข้ามาเออเออเออเลือดทะลักทะลักเงี้ยกับอีกคนนึงเข้ามาหายใจหอบเหนื่อยมีหัวใจล้มเหลวอะไรเงี้ยแล้วก็เข้ามาพร้อมกันกับอีกคนนึงเนี่ยก็โดนรถชนมาขาหักความดันต่ำหมดอัดเข้ามาอีกคนนึงคือคนท้องปวดท้องเนี่ยชักเกร็งอะไรเงี้ยคือเข้ามาพร้อมกันแต่ว่าจริงๆแล้วเขาจะจัดหมอไว้
เออ เอออันนี้สุดเยิน
ค่อนข้างเยอะอยู่นะ ก็คือก็จะมีหมอรุ่นพี่ประมาณ สาม คนเนาะแล้วก็รุ่นน้อง
อืม
หนึ่ง คนประมาณนั้น แล้วก็มี staff cover อีก
อืม
แล้วก็มีหัวหน้าอีกทีมพยาบาลเขาก็จะมีของเขา
อืมแล้วทีนี้อยากรู้ว่าอีก
ใช่
part หนึ่งที่แบบสำคัญมากของแบบเอ้ยพอพูดถึงหมอฉุกเฉินก็อาจจะคิดถึงเรื่องการออก อี เอ็ม เอส นะอยากรู้ว่าแบบในประสบการณ์พี่บอสมันคืออะไรยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
อ่า เอางี้พี่เล่าระบบก่อนว่าไอ้ระบบ หนึ่งหกหกเก้า ที่เราโทรกันอะอะไรเพราะฉุกเฉินอะมันมีเส้นเรื่องยังไงเนาะพอเราโทรปุ๊บ ถ้าในกรุงเทพก็จะไปโผล่ศูนย์เอราวัณกรุงเทพมหานคร ก็จะมี call center ไม่ได้หลอกเงินนะ call center คอยรับ คนไข้
เป็นอะไรชื่ออะไรที่อยู่อยู่ไหนนะรู้สึกตัวไหมหายใจเป็นยังไงอายุเท่าไหร่นะจะส่งรถไปช่วยนะสมมติหัวใจหยุดเต้นคุณปั๊มรอไปก่อนนะรถกำลังไป
หลังจากนั้น call center เนี่ยเขาก็จะกระจายงานเขาเรียก dispatch เนาะ dispatch ไปให้โรงพยาบาลใกล้เคียงถ้าเคสแดงช่วยวิ่งเอารถออกไปหน่อย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นรถตู้ ambulance เนาะหรือ motorance motorance คือมอเตอร์ไซค์มันมันนะเออแล้วก็ออกไปเนาะหรือจะเป็นเครื่องบินไหมเฮลิคอปเตอร์จรวดอีลอนมัสก์อะไรเงี้ยเออในอนาคตอาจจะมี
ด้วย มี ในอนาคต
เออให้เข้าใจเห็นภาพก่อนว่า หนึ่งหกเก้า ปุ๊บ
เออ
มี call center รับ call center จ่ายงานปุ๊บเอาเครื่องอะไรออกไปจัดรถตู้รถเมล์รถอะไรเงี้ยเออเอาออกไป
อืม
แล้วใครจะขึ้นรถไปบ้างเนี่ยมันขึ้นอยู่กับความรุนแรงของเคสนั้น
อ๋อ
เช่น
ญาติบอกว่าคนไข้คนนี้หัวใจหยุดเต้นแล้วอาเคสด่วนเนี่ยต้องเป็นรถที่อุปกรณ์พร้อมเขาเรียก advance เอาไปก่อนเลยในรถ advance ก็จะมีหมอ paramedic อะไรพวกนี้แล้วก็มีคนขับรถขึ้นอยู่ว่าความรุนแรงของคนไข้ที่โทรเข้ามาอืม
คราวนี้ในบทบาทของหมอ อี พี เนี่ยที่จบไปจะต้องทำอะไรเนาะส่วนใหญ่ก็จะเป็น medical director ก็คือเป็นคนให้คำแนะนำทางโทรศัพท์หรืออำนวยการตรงเนาะกับอีกบทบาทหนึ่งคือเป็น commander เหมือนทหารเลยไหมเหมือนทหารที่ถือปืนไปยิงใช่ปะแต่ commander คือหน่วยที่ขึ้นไปบนรถนั้นด้วย
อืม ลุย ไปด้วยกับเขา
อ่าไปด้วยไม่ว่าจะเจอเหตุการณ์อะไรหมอบนนั้นก็ต้องทำ
ต้องทำ
อ่าใช่พอหมอขึ้นรถไปปุ๊บเขาก็จะจับเวลานะถ้าหมอขึ้นรถช้าถ้าเกินสองนาทีเนี่ยผิดพลาดผิดพลาดไม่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 ได้ออก
ไล่ออกเลยไล่ออกเลย อ๋อยังยัง
คือเขากำหนดเวลาว่าภายในสองนาทีรถต้องไปละ
อ๋อ
เราต้องไปถึง scene ภายในกี่นาทีก็มีจับเวลา
นะดังนั้นช่วยหลบทางนิดนึงนะเห็นไฟวุบวับวุบวับวุบวับเนี่ยหลบทางนิดนึงเพราะว่าเขาต้องไปให้ถึงที่เกิดเหตุภายในแปดนาทีประมาณนั้นบางบางคันก็สี่นาทีบางคันก็แปดนาทีบางคันก็สิบนาทีเออแล้วก็พยายามที่จะต้องรักษาคนไข้ภายในกี่นาทีแบกขึ้นรถกี่นาทีแล้วไปส่งโรงพยาบาลปลายทางภายในกี่นาทีอันนี้มีเวลาจับหมดเพราะเขาเล่นกับเวลาเนาะเรื่องพวกนี้
คราวนี้ความท้าทายความสนุกสนานมันก็จะเกิดขึ้นระหว่างนี้ จริงๆมันก็ไม่ใช่เรื่องสนุกหรอกคือความท้าทายนั่นแหละมันก็จะมีเคสประหลาดประหลาดที่บางทีเราก็ไม่ได้เจอในโรงพยาบาล
พยายามจะมองแบบว่าจะไว้อ่ะ ค่ะ
เราไปเจอนอกโรงพยาบาลเพราะ อี เอม เอส เนี่ยคือเราไปดิวกับคนไข้ที่อยู่ตามคอนโด ตามบ้าน บางคนก็อยู่บนสะพาน
อืม
บางคนก็อยู่ในตอกซอยแคบๆมีสุนัขรออยู่สิบตัว อะไรเงี้ยความท้าทายมันอยู่ตรงนี้แหละ
อืม
Pre Hospital ก็คือเป็นเรื่องที่น่าสนใจอยู่พอสมควรนะ
อืม
อี เอ็ม เอส เนี่ยมันไม่ใช่แค่ หนึ่งหกเก้า พี่ปอแล้วไปรับนะเออคือมันมีอะไรมากกว่านั้น
อืม
ซึ่งเขาใช้เวลาเรียนเนี่ยค่อนข้างนานเหมือนกันนะ ตอนที่ train อยู่ตอนเป็น
ค่ะ
Resident สองเนี่ยก็จะให้ไปวน
อืม
สอง ปีด้วยกัน แต่ว่าในแต่ละปีก็จะประมาณสัก สี่ สัปดาห์ประมาณนั้นอืม
อ๋อ แล้วแล้วตอน train ตอนนี้พี่บอสอยู่ปีอะไรนะคะ
ปีสองปีสอง
ปีสองใช่ปะอยากรู้ว่าเนี่ย pre-hos คือแอมไม่เคยรู้ในมุมด้านนี้มาก่อนอะไรเงี้ยเราก็จะทำงานแบบอยู่ที่โรงพยาบาลเนาะไม่เคยออกอี
อืม อืมอืม
เอ็ม เอส อะไรเงี้ยแล้วอยากรู้ว่ามีเคสแบบในความทรงจำพี่ไหมเช่นแบบ peak ๆหรือว่าแบบฮะหรืออะไรอย่างเงี้ย
เคสที่อยู่ในความทรงจำคือเคสที่เราไม่ได้ตั้งใจไปเจอแต่บังเอิญไปเจออ่าแล้วเราก็อยากจะช่วยเขาเพราะว่าสมมติว่าเขาหัวใจหยุดเต้นเสียชีวิตเนี่ยเราก็ต้องเอาเขาเข้าโรงพยาบาลไปช่วยเหลือให้ได้
คือหมายถึงว่าเคสนั้นนะคือพี่ไม่ได้กำลังเรียนอยู่ด้วยไม่ได้แบบว่าปฏิบัติหน้าที่
อ่าใช่ไปอืม
เหมือนเราใช้ชีวิตอะไรทั่วไปปกติเป็นคนทั่วไป
ใช่ ประมาณนั้นอืม
อ๋อพอจะเล่าคร่าวๆได้ไหมคะเหตุการณ์มันเป็นยังไงอ่ะ
เขาเล่าคร่าวๆแล้วกันเนาะคือเหมือนมีคนไข้หัวใจหยุดเต้นเนาะตอนนั้นน่ะทรัพยากรที่เราต้องนึกคือเราก็ต้องติดต่อระบบ หนึ่งหกหกเก้า ให้ได้เนาะ Call for help คือขอความช่วยเหลือคนแถวนั้นเนาะอีกอันหนึ่งที่สำคัญคือต้องมีคนไปเอาเครื่องกระตุกไฟฟ้าหัวใจมาเนาะและระหว่างนั้นก็ต้องมีคนกดหน้าอกการกดหน้าอกคือการ ซี พี อาร์ เนาะคราวนี้พอคนรอบตัวเราเป็นประชาชนอย่างเงี้ยก็บางคนก็จำอาจจะไม่ได้ผ่านการช่วยชีวิตช่วยเหลือเบื้องต้นเขาก็อาจจะไม่เข้าใจว่าการกดหน้าอกการวิ่งไปเอาเครื่องเนี่ยทำยังไงหรือการจะโทรหนึ่งหกหกเก้าให้ติดเนี่ยต้องบอกอะไรบ้างเนาะต้องควบคุมสติขนาดไหนของเคสที่เจอก็คือจริงมันมีหลายเคสมากๆเลยเออแต่ก็คนไข้หัวใจเต้นผิดจังหวะเขาเรียก วี เอฟ เนาะ ventricular fibrillation นะเดี๋ยวขึ้นตามนี้เลยนะเออคือเป็นหัวใจเต้นพลิ้วจนไม่มีเลือดสูบฉีดไปเลี้ยงสมองอ่ะก็เทียบเท่ากับคนไข้หัวใจหยุดเต้นเนาะเราก็ต้องทำการปั๊มหัวใจเนาะติดต่อรถโรงพยาบาลแล้วก็รอรถโรงพยาบาลที่เก่งที่สุดอะเข้ามารับเนาะให้คนนึงไปเอาเครื่องกระตุกไฟฟ้าหัวใจมาแปะแล้วก็ถ้าเครื่องมันอ่านว่าช็อคไฟฟ้าหัวใจได้ก็จะต้องกดช็อคเนาะ
อืม อืม
เออมันก็จะมีคำถามว่าทำอย่างนี้นอกโรงพยาบาลถ้าเราเป็นประชาชนทั่วไปอย่างเงี้ยหรือเป็นหมอเงี้ยมันไม่กลัวว่าจะทำผิดหรออะไรเงี้ยคือไม่มีอะไรแย่ไปกว่าเสียชีวิตแล้วคือคือ
ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว
ถ้าหัวใจหยุดเต้นก็คือเสมือนว่าคนไข้คนนั้นเสียชีวิตไปแล้วเรากดหน้าอกไปก่อนก็ได้ถ้าเราเป็นประชาชนทั่วไปนะแต่ถ้าเกิดเป็นบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยต้องขอความช่วยเหลือเนาะให้ทีมมาช่วยก็ต้องเป็น leader คอยช่วยบริหารให้การปั๊มหัวใจการช่วยชีวิตครั้งนี้คนไข้ปลอดภัยที่สุด โอ เอช ซี เอ คือ Out Hospital Cardiac Arrest เนาะโอกาสที่จะรอดเนี่ยมีอยู่แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะแต่โอกาสที่คนคนหนึ่งจะมาเจอคนที่หัวใจหยุดเต้นแล้วเราเจตนาช่วยเขาได้อะมันก็ยิ่งโอกาสน้อยไปอีกดังนั้นการที่เขามาเจอเราอะสมมุติเราเป็นประชาชนนะไม่ใช่เรื่องบังเอิญคือเราช่วยไปเหอะเราไม่มีอะไรแย่ไปกว่านี้แล้ว
ทุกคนที่ดูคลิปนี้ก็จะต้องไปศึกษาเรียนรู้
ฮะ น้ำตาไหลอะน้ำตาไหลขอทิชชู่หน่อยให้ทีมงานขอทิชชู่หน่อย
ขอ เดี๋ยวทีมงานขอการเป็นหมอของเราคือช่วยช่วยเหลือคนไข้ได้จริงๆคนทั่วไปก็สามารถช่วยได้นะคะสามารถไปหาข้อมูลเรียนรู้กันได้เลยนะเดี๋ยวนี้ YouTube มีหมดแล้วเนาะวิธีการปั๊มหัวใจเบื้องต้น
อืมใช่ช่องช่อง ammriss ก็มีใช่ป่ะ
เออช่วย
มีไหม
ตอนไหนนะ น่าจะคนละช่องกันนะพี่ไม่น่าใช่ช่องแบบนะอ๋ออันนี้ก็เป็น
<laughs> เอานี่ไงเอาเอาช่องเหรอโอเคโอเค
part อี เอ็ม เอส แล้วอยากรู้ว่าเอาภาพรวมตอนนี้ก็ได้ค่ะของคำว่าหมอฉุกเฉินอะอยากให้พี่บอสอธิบายให้ฟังหน่อยว่าภาพรวมจากที่พี่บอสเรียนมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างกับอาชีพนี้
คำนี้กว้างมากเลยคือหมอฉุกเฉินเนี่ยคนทั่วไปอาจจะเข้าใจว่าเป็นหมอที่อยู่ตรงห้อง emergency room หรือ อี อาร์ เนาะแต่จริงๆแล้วคำว่าเวชศาสตร์ฉุกเฉินเนี่ยมันมีหลาย มิติมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นการดูแลคนไข้ในภาวะฉุกเฉิน
การคัดกรองคนไข้ การ consult หรือการปรึกษาแพทย์ที่เกี่ยวข้องโดยตรงในแผนกอื่นๆ เช่นอายุรกรรมเด็กสูอะไรเงี้ย คือจะเป็นตัวกลางของหลายๆแผนกเนาะ เป็นหน้างานจริงๆอะกับมีแพทย์เฉพาะทางต่อยอดอีก เออ นั่นก็คือไปดูแลเรื่องพิษวิทยา ดูเรื่องการปล่อยรถ อี เอ็ม เอส ที่ปอบปี้ปอบบนถนนน่ะ เออ หรือว่าการดูแลคนไข้บนเครื่องบิน การดูแลคนไข้ ไอ ซี ยู อันนี้มีหลายมิติมากๆในเวชศาสตร์ฉุกเฉิน
จริงๆ คือไม่ใช่แค่ว่าห้องฉุกเฉินแล้วจบ จริงๆ มันมีอะไรมากมายกว่านั้น
อืม ใช่ใช่
อืม
ทั่วไปก็เรียน สาม ปี เพื่อที่จะได้ใบบอร์ดเป็นหมอเวชศาสตร์ฉุกเฉิน หรือเขาเรียกว่า
อืม
อี พี Emergency Physician นะเนาะ
อย่างที่บอกไปว่าหูเคสฉุกเฉินจากที่พี่วอลเล่ามาจะเห็นว่าเคสหนักเนี่ยก็มีหลากหลายรูปแบบคนไข้บางคนน่ะที่เขาแบบว่าเขาเป็นเคสเขียวอะนึกออกปะแต่เขามาห้องฉุกเฉินเขาก็แบบต้องการที่จะแบบได้รับการรักษาที่แบบเร็วอะพี่บอสมีคำแบบแนะนำอะไร
อืม <laughs> โอ้โหอัน โอ้วันนี้รถทัวร์อย่าเพิ่งจอดนะ เพราะลานว่างมากๆเลย รถทัวร์อย่าเพิ่งลง เพิ่งมีดราม่าเลยเนี่ยใช่ไหมเออคือความฉุกเฉินของคนไข้กับความฉุกเฉินของหมอเขาเข้าใจไม่ตรงกันนะ ไม่มีใครผิดนะ อย่างความฉุกเฉินของหมอเขาจะคัดกรองอย่างที่บอกอะ อี เอส ไอ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่งก็คือรอไม่ได้แล้วหัวใจหยุดเต้นอย่างเงี้ยหรือออกซิเจนต่ำมากอะไรเงี้ยสองคือมีความเสี่ยงเนาะไม่ว่าจะหัวใจขาดเลือดสมองขาดเลือดเนาะอุบัติเหตุติดเชื้อในกระแสเลือดพวกเนี้ยมันรอไม่ได้อันนี้คือฉุกเฉินเนาะแต่สาม สี่ ห้าเขาจะเริ่มเรียกว่าไม่ค่อยฉุกเฉินและในมุมมองของหมอนะ
ของหมอทางการแพทย์อะไรอย่างนี้
ใช่ แต่ถ้าเกิดเป็นมุมมองคนไข้เช่นคุณแม่
ลูกมีไข้มาประมาณ สิบห้า นาทีก่อน เช็ดตัว ห้า นาทีแล้วไม่ลง นี่แหละฉุกเฉินของฉัน
ฉุกเฉินแล้วเพราะว่าลูกไม่เคยป่วยอย่างนี้มาก่อนอะไรอย่างนี้
อ่า ใช่ หรือสอง ฉันไข้ไอเสมหะมาเนี่ยอยากจะได้ใบแพทย์ เพราะพรุ่งนี้จะต้องไปทำงานน่ะฉุกเฉิน
อืม
พรุ่งนี้ไม่อยากมาต่อคิว
อ่านี่เสียงรถทัวร์มากเลยนะเออเสียงรถทัวร์มากเลยนะเออ ไม่อยากมาต่อคิวก็เลยฉุกเฉินแล้วมาหาหมอห้าทุ่มดีกว่าอะไรเงี้ยคือคำนิยามอาจจะไม่ตรงกัน
อืม ไม่ตรงกัน
ไม่มีใครผิดนะเออแต่ว่าอืม
อืมแต่ก็อยากให้เข้าใจมุมแพทย์นิดนึง
มุมแพทย์นิดนึงแต่เราก็เข้าใจมุมมองของคนไข้เหมือนกันว่าเออความฉุกเฉินของเขาอ่ะเขายังไม่เข้าใจตรงกับเราอืม
อืมใช่ค่ะอันนี้ก็คืออธิบายไว้เพื่อแบบว่าเออหลายคนอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจในมุมมองของเราเนาะคือเราก็จะมีลำดับประมาณนี้แล้วกันแต่ว่าก็อยากจะรักษาของทุกคนอยู่แล้วอืม
อืม ใช่ ใช่ แต่ว่าคนเรามีหนึ่งร่างไม่ใช่นารูโตะอ่ะที่จะแยกร่างออกไปได้
ใช่
เออเอาจริงๆว่ามันก็มีข้อจำกัดเรื่องทรัพยากรตรงนี้แหละ
มีอีก part หนึ่งหลายๆคนเขาอาจจะติดตามพี่บอสอยู่แล้วก็เลยตามมาดูในคลิปนี้
เออโหหลวมตัวเข้ามา
เออ หมอบอสอยากเล่าอยากรู้ว่าเฮ้ยการทำคอนเทนต์เราซึ่งอี
ใช่
อาร์ เนี่ยก็เรียนค่อนข้างหนักนะแบบว่าแล้วก็ยังทำ
อืม
TikTok ด้วย TikToker อยากรู้ว่าเรา work life balance แบ่งเวลายังไง
เราก็จะแบ่งเวลาเป็น <laughs> เวลาเวลาเรียนเวลาทำงานแล้วก็กลับมาก็จะเป็นเวลาแบบ relax เนาะแบบเต้นเนาะเต้นเนาะหา sound มา lip sync cover บ้างแหละหรือว่าจะเป็นการทำคอนเทนต์แบบหักมุมอะไรอย่างเงี้ยเออคืออยากให้คนที่มาเห็นเราอะรู้สึกสนุกสนาน entertain ไปด้วยหรือบางจังหวะก็อาจจะมีความรู้บ้างสอดแทรกแต่ก็ต้องคุยนิดนึงต้องคุยหากันแล้วอันไหนความรู้
บางจังหวะแบบน้อยมาก เพราะว่าไปตามอ่านคอมเมนต์คนส่วนใหญ่ถ้าแบบว่าคอนเทนต์เต้นอย่างเงี้ยทุกคนก็จะแบบว่าหมอแบบอันนี้หมอหรือคนไข้อันนี้หมอหรือคนไข้อะไรอย่างงี้เขาจะชอบแซวเขาจะชอบแซว
เริ่ม ใช่เริ่มมาแนวบูลลี่หมอแล้วไอ้นี่หมอจริงหมอปลอมหมอเก๊
ใช่ ใช่ ไม่แล้วพอเป็นคลิปที่พี่ให้คำแนะนำแบบสาระทุกคนก็จะแบบว่าไม่ใช่พี่บอสไม่ใช่พี่บอสคนนี้ไม่ใช่
อืม เออมาผิดช่องเปล่าอะไรเงี้ยอืม
เออ จริงอะไรประมาณนี้แต่ยังเป็นหมออยู่ไหม
อืม ยังเป็นอยู่ยังเป็นอยู่อ่ะแล้วส่วนเรื่อง work life balance อ่ะก็คือการทำ TikTok เนี่ยไม่ได้รบกวนชีวิตการเรียนเลยอ่าทำให้เรา
อืม
relax ได้ซ้ำไปแบบทำให้เรา refresh แล้วก็กลับมาเรียนต่อได้มาทำงานต่อได้อะไรเงี้ยื
อ ม
ต้องแบ่งเวลาดีๆคือมันจะมีจุดที่เหมาะสมของแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่อย่างสำหรับพี่บอสหรือหมอบอสอยากเล่าอ่ะก็จะใช้เวลาตอนพักเบรกเนาะช่วงก่อนนอนอะไรอย่างเงี้ยในการ
อืม
คิดคอนเทนต์แล้วก็ถ่ายแล้วก็ลงเลย
อยากเห็นพี่บอสแบบว่าใส่ชุดนี้เต้นแบบว่าเต้นแบบท่าทางแบบ
ฮะ
วี เอฟ ได้ไหมพี่ไหนๆเราก็พูดถึง วี เอฟ มาแล้ว
วี เอฟ เหรอ
เออขอเต้นแบบ วี เอฟ
วี เอฟ รู้จัก วี เอฟ กันหรือยัง วี เอฟ เมื่อที่บอกไปเมื่อกี้คือหัวใจห้องล่างเต้นผิวผิดจังหวะคือแบบมันจะเต้นแบบอย่างเงี้ยแบบเพื่อ
เมื่อกี้เราพูดไปแล้วไง ใช่ เออ
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย อันนี้ไม่ได้เสพนะไม่ได้เสพคุณตำรวจไม่ต้องมาจับนะครับผม
เท่าไหร่
สัมปัญหาพอไหมสัมปัญหาพอไหม
เป็นคนหนึ่งที่ช่วยอ่ะช่วยมันหมดไปไง
อืม
ก็คือ TikTok พี่บอสเลยต้องไปติดตามกันนะ
ถ้ามาติดตามเนี่ยก็จะขึ้นตามนี้เลยนี่
อ่า
เออเอาเอาขึ้นให้ด้วยนะ
เออเราก็อยากรู้อีกอย่างหนึ่งพอเราเป็นหมออย่าง intern เงี้ยอย่างอาอย่างแอมแพทย์ใช้ทุนทั่วไปอย่างเงี้ยเงินเดือนก็คือจะประมาณห้าหมื่นหกหมื่นประมาณนี้แล้วพอเราไปเรียนต่อเป็นพี่
อืม อืม
resident เนี่ยอยากรู้ว่ามันแบบ <laughs> มันยังไงบ้าง
โหโหขึ้นเหงื่อตกเงี้ยนะ เออคือเป็น range กว้างมากๆเลยแล้วแต่ความขยัน
อ๋อ
อ่าข้อดีของการมาเรียน Emergency Physician นะหรือ อี พี เนี่ยมันก็จะจัดเวลาได้เนาะบางคนก็จะสามารถไปทำงานนอกโรงพยาบาลได้เช่นเอกชนอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็วิ่งทั้งเดือนเลยนั้น
อืม
rate รายได้ก็จะอยู่ที่ประมาณสักเอ่อ
อืม
ยี่สิบ เค จนถึง ห้าร้อย เค
ห้าร้อยเค
นี่คือ range กว้างๆใช่
ฮะ ห้าร้อยเค
ใช่เพราะว่าบางคนเนี่ยวิ่งทั้งเดือนเลยเหมือนไม่ได้อยู่บ้านอ่ะพ่อแม่คิดถึงเมื่อไหร่จะลูกจะกลับบ้าน
ฮะ เฮ้ย
บ้านไม่มีไว้นอนอย่างเงี้ยบ้านไม่ไว้อยู่เวรอะไรเงี้ย
ห้าร้อยเคอะห้าร้อยเคเลยเหรอ
ใช่ฮะนี่คือบางคนเป็นสุดโต่งจริงแต่โดยเฉลี่ยส่วนใหญ่ก็จะอยู่ประมาณยี่สิบจนถึง สามสิบห้า เค ประมาณนี้แล้วแต่ทุนที่ได้มาด้วยอืม
อืมคือจะบอกว่าการเรียนต่อ resident เนี่ยก็คือทำงานอะไรอะเหมือนเดิมแต่เพราะว่าเราเรียนด้วยเราก็เลยอาจจะได้เงินเดือนลดลงแล้วแล้วอย่างพี่เนี่ยเป็นแบบว่าสายรับจ็อบอะไรเพิ่มไหม
อืม มีบ้างมีบ้างมีข้าวกินอยู่นะช่วงนี้ยังมีข้าวกินยังซื้อข้าวกินได้อยู่
ยังยังยัง ยังได้อยู่
ใช่
อ่ะโอเคมาถึงทั้งหมดนี้เนี่ยคือรู้สึกว่าคลิปนี้แบบคอนเทนต์เยอะมากก็อยากจะขอขอบคุณพี่บอสนะคะหมอบอสอยากเล่าให้ทุกคนได้เห็นไปเลยว่าคลิปนี้คือมีสาระมาก
ใช่
ทีนี้ก่อนจบค่ะอยากให้พี่บอสในฐานะที่เราแบบกำลังจะเป็นหมอฉุกเฉินฝากถึงประชาชนทั่วไปคนไทยคนต่างประเทศอ่ะทั้งหมดเลยการ ซี พี อาร์ เนี่ยมันสำคัญนะ
ก็มีชาวต่างชาติฟังด้วยเนาะก็ขอจะขอฝากที่ชื่อชื่อมอชวิฟวอลและเพื่อเอ็มบีฟนมันติงชิมิอ่า
มอนวันนี้เสนอตอนวุ้นแปลภาษา
ไม่ใช่ไม่ใช่ก็คือการกดหน้าอกหรือการ ซี พี อาร์ เนี่ยสำคัญจริงๆเราก็ไม่รู้นะว่าเมื่อไหร่เราจะไปเจอคนหมดสติไม่หายใจหรือว่าเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยแล้วเราเป็นคนเดียวที่ช่วยเขาได้เงี้ยเมื่อไหร่เนาะถ้าเกิดเราช่วยเขาได้เนี่ยก็จะเป็นความภูมิใจอะเนาะอีกอย่างหนึ่งเราก็ไม่รู้ว่าคนรอบข้างหรือว่าตัวเราเองหรือว่าเป็นเพื่อนสนิทอะไรเงี้ยจะป่วยอะไรเงี้ยแล้วเราเป็นคนเดียวที่ช่วยได้เงี้ยถ้าเกิดเราปั๊มแล้วเขากลับขึ้นมาได้เนี่ยก็ก็จะเป็นความภูมิใจแล้วก็เป็นเรื่องที่เรียกว่าอานิสงส์แรงอ่ะอืมประมาณนั้น
อืม ใช่เหมือนเป็นชีให้ชีวิตใหม่กับเขาด้วยอะไรเงี้ย
ใช่มันให้ชีวิตใหม่ใช่ อืมการปั๊มหัวใจนะถ้าไม่รู้ขั้นตอนเลยจริงๆอ่ะเดี๋ยวจะสรุปให้ฟังนะก็คือ call for help ขอความช่วยเหลือเนาะโทรประสานงานหน่วยงานที่ช่วยได้นั่นคือหนึ่งหกหกเก้าเนาะแล้วก็ให้คนนึงไปเอาเครื่องกระตุกไฟฟ้าหัวใจมาแล้วก็ปั๊มหัวใจเนาะอาจจะไม่ต้องช่วยหายใจก็ได้ปั๊มอย่างเดียวก็ได้ ซี พี อาร์ only อืม
อืมเพราะฉะนั้นก็ ซี พี อาร์ มองว่ามันจริงๆไม่ใช่เรื่องไกลตัวแล้วก็ไม่ยากเลยสามารถหาความรู้ได้ทั่วไปตาม YouTube ตามอะไรอย่างนี้ได้ทั่วไปเลย
อืม อืม การ ซี พี อาร์ ที่ถูกต้องเราทำกันยังไง
โหมีสาระ
มีสาระสุดๆนะเริ่มเครียดกันแล้วนะครับ
สุดๆใช่เราก็จะขอให้แบบว่าปิดคลิปแบบเป็นทางการเออให้เราแบบเห็นภาพนิดนึงนะคะก็อ่ะให้ให้ทางการนิดนึงนะคะก็ขอขอบพระคุณพี่บอ
ทางการ ขอขอบพระคุณนะครับหน่วยผู้จัดนะครับทีมงานแล้วก็ผู้ชมนะครับที่ดูเราจนถึงวันนี้จนแบตหมดเลยนะครับผมก็ขอขอบคุณจริงๆนะครับผม
ค่ะ ค่ะก็ปิดคลิปแบบเป็นทางการนะคะอย่าลืมไปติดตามนะคะทั้งแอมแล้วก็พี่บอสด้วยนะหมอบอสอยากเล่าวันนี้เราก็ลากันไปก่อน
อ่า ใช่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เอาทราย สวัสดีค่ะบ๊ายบาย